ทุกคนดีดีต้อนรับเข้าสู่ต a ต e ที o t i ช่องที่รวมเรื่องราวของนรระกับสุนรภคนรืุ่่นใหม่ล่าส ดีลลายใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ มาใหม่ด้วยการเปลี่ยนเพลียที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีขึ้นในบางรุ่นยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อ iACTIV AWD ซึ่งเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือถนนที่มีสภาพเปียกลื่นหรือครุกคราโดยระบบจะคอยตรวจจับแรงยึดเกาะของแต่ละล้อและปรับแรงส่งไปยังล้อที่ต้องการโดยอัตโนมัตินอกจากนี้มาสเตยังใส่ใจในเรื่องขององค์การขับขี่ที่นุ่มนวลโดยได้พัฒนาเทคโนโลยี g r i n g Control ที่ช่วยให้รถเข้าโค้งได้แน่นยาลดอาการโค้งของตัวร สรู้สึกสบายมากขึ้นแม้ในเส้นทางที่เขรุขระในเรื่องของความคุ้มค่า, R, ม,าม,มาสด้า CXA ปี2020จัดว่าให้สมดุคมลคร้อบในราคาที่220ล้ผลโดยในแท่ค่าว่าราคาจะเริ่มต้นราวๆ1.3ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปราวๆ1.7ล้านบาทแล้วแต่รุ่นน้อยและระบบขับเคลื่อนเี่ยวหากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีทั้งความโดูความปลอดภัยสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ครบครันมาสด้า CXA ¡Gracias!